สนับสนุนโดยสบู่สมุนไพรขจัดสารพิษสารเคมีตาเจ๊หดจัดให้ใช้ซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพลากี่เมตร นี่เพลาสุดสิบเมตร จะโยนได้ไงต่อเพลาก่อน เอาดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ดึงดึงดึง ดึงเพลาขึ้นมาก่อน ดึงอีก ดึงอีก อ่า โอเค อ่ะ ถ้าโยนหัวปั๊มลงน้ำนะคะ ก็เพลาก็จะไปอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ เพลาสิบเมตรไม่พอ ต้องต่อเพิ่มนะคะ เราเตรียมเพลาหกเมตรมา เตรียมต่อเพิ่มแล้วนะคะ อ่ะ ต่อเพลาเพิ่มอีก หนึ่งท่อนนะคะ ส่งคลิปวิดีโอการใช้งานการประกอบการดูแลเพลาให้ทุกขั้นตอนนะคะ ถ้าซื้อร้านอื่นขอร้านเขาเลยนะคะ เขาก็น่าจะมีนะคะ เรามีให้เฉพาะลูกค้าที่ซื้อสินค้าร้านเราเท่านั้น ค่ะ เพลาสองท่อนนะคะ ท่อนยาวต่อปั๊ม ท่อนสั้นเข้ามูเล่ ต่อเพลาก็เอาเพลาด้านยาวนะคะ ที่จะเข้าปั๊ม หัวปั๊มมาต่อเข้ากับปอกสั้นที่เข้ามูเล่นะคะ แบบนี้นะคะ เขาต่อตัวเดียว แต่ทำยากเหลือเกิน อืม ต้องให้โรงงานเขาทำกลึงมาโดยเฉพาะของเขานะคะ ก็ต่อห้าร้อย
จะมีแต่
แต่ถ้าไปทำเองก็ซื้อ บูททำเองก็ประมาณนั้นนะคะซื้อเอาง่ายกว่าก็ดีกว่า ใช่ไหมเขียว อ่ะพอ ใส่เสียงเพลงแล้ว มา มาดึงเขาไว้ตรงจะลงไปแล้ว ดึงไปเผื่อ เออหันหน้ามามองฉันหน่อยก็ได้
โยนไปกลางๆวาง
ประมาณนั้นพอไหมสาย เออมันจะเบิ้งเด้อฟาดกูลงไปดีแล้วว่ามีคนถ่ายวิดีโอเนี่ย เดี๋ยว
มีโทรศัพท์มันโดดตามมาเลยตุ้มเป็นหวานแฮะ
เออ
ใครทำ
ใช้งานโยน ต่อเพลาสิบกับหกเป็นสิบหกเมตรนะคะ ลาดเอียงลาดชันสูบน้ำสระน้อย ดูซิจะมีปลาไหม อะ วันนี้เราจะใช้รถไถใหญ่นะคะ แสงเข้าตา เบาๆ ว้ายขนาดเบาๆเบาๆเบาๆเบายัง ดูน้ำนะคะ มาจับวินาทีเบาก่อน อ่ะเดี๋ยวมาจับวินาทีดิ ยื่นโทรศัพท์มาให้ดูเห็นเข็มวินาที ถังแห้งๆเลยนะ ดูนะ ถังแห้งๆใหม่ๆสดๆเลยนะคะ ไม่มีน้ำเลยนะ อ่ะ จับช่วยกันนะ เบาได้เบา อ่ะ เบา เอาเอามาจ่อๆปากหน่อย เออ ประมาณนั้น อ่ะ เริ่มนะ เอาเลย
ไม่ใส่ถุงมือ อืม ตัวแม่นั่นน่ะ
พอน้ำออกมาแล้วก็กดเข็มวินะ น้ำมาแล้วนะ ข้างหลังมาแล้ว โอเค กี่วิจ๊ะ
ห้าจุดหนึ่งสาม
ห้าจุดหนึ่งสาม เพลา สิบบวก หกนะคะ เป็นสิบหก สายส่งน้ำเจ็ดสิบเมตร เส้นเดิมค่ะ บุบะเลยบล็อกค่ะนะ กี่วินะ
ห้าจุดหนึ่งสาม
ห้าจุดหนึ่งสาม ห้าวินาทีเต็มถังสองร้อยลิตรนะคะ โอเค ไป กลับไปโกยได้ อ่า สูบแป๊บเดียวเห็นหัวปั๊มแล้วนะคะ น้ำยุบไปเห็นได้ชัดเลย โอ้น้ำมันซึมมาจากนู่นอีกนี่หว่า น่ะเห็นไหมน้ำมันซึมมาจากนู่นอีกนะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ร้านเจ๊โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ ไลน์ ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์